สนับสนุนโดย Roza แฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว
สวัสดีครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราสองพ่อลูกภูมิใจนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวมหากาพย์ของการกินหวานนั่นก็คือ น้ำชง น้ำอัดลม และก็มีอีกน้ำหนึ่งที่หลายคนไม่ค่อยพูดถึงนั่นก็คือน้ำโซดานั่นเอง หลากหลายเหล่านี้จะอยู่ในเมนูรอบๆตัวเรานะครับ เราหาหาหาซื้อหากินได้ง่ายมากในปัจจุบัน การหาซื้อหากินได้ง่ายมาก หมายความว่ามีโอกาสเอาเข้าปากได้สูง เราจึงหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาพูดคุยกันครับ กับคุณหมอปัญญาครับ
สวัสดีครับ น้ำอร่อยอร่อยคนแสวงหาจะดื่ม เบื่อที่จะกินน้ำเปล่าความจริงน้ำเปล่าดีที่สุดสำหรับสุขภาพมนุษย์นะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าคนก็แสวงหาน้ำสารพัด เช่น ซ่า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 ลิ้นบ้าง ก็ไปผลิตน้ำโซดาขึ้นมานะครับ โดยพ่นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซเสียที่เราหายใจออกจากร่างกายนะครับ เพื่อจะทิ้งออกสู่อากาศ แต่คนก็ไปรวบรวมมันเข้ามาแล้วก็อัดด้วยความดันสูงเข้าไปในน้ำให้มันไปแทรกอยู่ในโมเลกุลของน้ำ น้ำเวลาเรากินจึงซ่า
อืม
พอซ่าลิ้นก็มีความสุขใจไปอีกแบบหนึ่งของคนที่กินน้ำโซดา แต่ข้อเสียอีกอันนี้คือแอบแฝงอยู่ก็คือ มันเกิดเป็นความสภาพความเป็นกรดของน้ำนั้น มากเกินไป
ครับ
กรดแบบเข้มข้นทีเดียว เรียกว่ากรดคาร์บอนิกนะครับ
อืม
กรดคาร์บอนิกเนี่ยครับจะมีผลเสียต่อร่างกายตรงที่ว่ามันไปปรับสมดุลของร่างกาย ให้มีความเปลี่ยนแปลงไปเสียสมดุลไปได้เหมือนกันนะครับทำให้ร่างกายมีปัญหา
อืม
การดื่มน้ำโซดาจึงเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังให้ดีทีเดียว ด้วยปริมาณเหมือนเดิมครับ ปริมาณอย่าให้มากเกินไป กลุ่มสองคือกลุ่มที่เป็นน้ำอัดลมที่มีการผสมสีสันแล้วใส่รสชาติหวานๆเข้าไปด้วย
อืม
แล้วก็บวกกับซ่าๆด้วยเหมือนเดิมนะครับ
อ๋อตรงจุดนี้ครับคุณพ่อต้องบอกเลยว่าโซดาเนี่ยนะครับสมัยเนี้ยเขาก็ไม่ค่อยกินกันแบบเพียวๆแล้วนะครับเขาจะมีการเอาไปผสมอย่างอื่นๆด้วยน้ำวงน้ำหวานน้ำสีสันต่างๆเพราะฉะนั้นต้องพูดรวมไปเลยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจว่าเกี่ยวกับความซ่าๆหวานๆเนี่ยมันจะรวมกลุ่มไปด้วยนะไม่ว่าจะน้ำอัดลมและโซดาที่ผสมอย่างอื่นๆด้วยนะฮะ
อืม ครับ ก็มารวมอยู่ในกลุ่มนี้หมดเลย ก็แยกเป็นกลุ่มของน้ำสีสี
อืม
สีแดงบ้าง สีส้มบ้าง แล้วแต่บางทีก็สีใสๆ ลายเลมอนไลม์ต่างๆ เอารสชาติมะนาวบ้าง รสชาติส้มบ้างนิดหน่อย แล้วรวมทั้งน้ำดำ น้ำดำผสมสารที่มีคาเฟอีนด้วยนะครับ
อืม
น้ำอัดลมน้ำดำมีขายหลายยี่ห้อเลยทีเดียวในเมืองไทยนะ อันนั้นคือส่วนที่มีส่วนผสมของกาแฟในน้ำน้ำอัดลมนั้นด้วย สามอย่างนี้ครับทั้งน้ำสีสีออกรสหวานหวานซ่าๆบวกกับน้ำน้ำสีดำๆที่ออกขายทั่วไปนะครับรวมทั้งน้ำใสๆแต่ออกซ่าๆด้วยหวานๆด้วยเออมันผสมกันหลายรูปแบบเลย เรียกรวมก็น้ำอัดลมครับ มีข้อเสียก็คือว่ามันประกอบด้วยน้ำตาลปริมาณสูงเกินไป โดยยิ่งปัจจุบันนี้มีการเลี่ยงไปใช้น้ำตาลเทียม ที่กล่าวถึงไปแอสปาร์แตมซูคราโลสหรือแม้กระทั่งหญ้าหวานก็ตามแต่
ยากว่ะ
ถูกนำไปใช้ในการผสม เนื่องจากกฎหมายในเมืองไทย ออกมาว่าถ้าเกิดน้ำตาลหวานจนเกินไป เกินเขตที่กำหนดไว้กฎหมายกำหนดไว้เนี่ยต้องเสียภาษีมากกว่าธรรมดา ต้นทุนของผู้ผลิตจึงสูงขึ้นเป็นธรรมดาคนก็เลยหลบมาใช้น้ำตาลเทียมหรือน้ำหญ้าหวานเป็นตัวทำให้เกิดความหวานนะครับรวมทั้งเมื่อผสม ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป จะเกิดความเป็นกรดเรียกว่ากรดคาร์บอนิก กรดตัวนี้ทำให้ร่างกายมีความเป็นกรดสูงก็เป็นผลเสียต่อร่างกายระดับหนึ่งในการย่อยอาหารนะครับบวกกับมันจะมีกรดอีกตัวหนึ่ง กรดฟอสฟอนิก ซึ่งมีผลเสียต่อการที่จะกัดกร่อนหรือการย่อยตัวของกระดูก คราบเคลือบฟันต่างๆให้เกิดฟันผุได้ง่าย ตรงนี้เองครับเป็นตัวเสียของของกรดน้ำน้ำอัดลมที่ว่า ดื่มแล้วทำให้ฟันเสียฟันผุง่ายกว่าธรรมดา
อื
รวมทั้งมีการผสมพวกกลิ่นพวกสีพวกอะไรต่างๆหลายอย่างเข้าไป
ม
เราจึงต้องกิน โดยรวมแล้วดื่มน้ำอัดลมจะได้ของส่วนผสมหลายอย่างทีเดียวทั้งความเป็นกรด จากการฉีดเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปกรดฟอสฟอนิกที่เกิดขึ้นจากการผสมของพวกนี้รวมทั้งน้ำตาลที่สูงกว่าธรรมดาด้วยนะครับ
อ๋อ ตรงจุดนี้ก็ระวังการกลับมาที่เรื่องราวของปริมาณอีกปริมาณนะก๊อฟแถมให้นิดนึงนะฮะ เมื่อสักครู่นี้คุณพ่อพูดถึงเรื่องมันมีกรดสองตัวเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
คาร์บอนิกกับฟอสฟอนิกใช่ไหมครับคุณพ่อครับ เจ้าตัวสองตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเรากินแล้วเราอยากจะเคลียร์มันนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่ให้มันค้างคาอยู่ในช่องปากง่ายนิดเดียวฮะ น้ำเปล่าช่วยคุณได้นะครับ น้ำเปล่าตามนะครับ มันก็จะช่วยนะครับช่วยให้ เจือจางชะล้างออกไปไม่ให้มันติดอยู่ในบริเวณช่องปากของเรานานมากจนเกินไปด้วย และอันสุดท้ายน้ำชง น้ำชงนี่คือความสุขของชาวชาวออฟฟิศนะฮะ ชาว
อืม
นักเรียนนักศึกษาต่างๆ กินแล้วมันก็หวานชื่นใจ เวลาชงเคยดูกันหรือเปล่าเขาใส่น้ำตาลกันพอสมควรเลยทีเดียว จริงๆอยู่นะครับน้ำตาลเนี่ยมันเป็นอาหารของสมอง
อืม
สมองใช้กลูโคส แต่เราก็ต้องกลับมาที่เรื่องปริมาณอีกแล้วล่ะครับ เวลาชงเนี่ย
ใช่แล้วครับ
ก็อย่าไปใส่เยอะจนเกินไป หรือถ้าเขาใส่มาเยอะเราก็เฉลี่ยเฉลี่ยกินใช่ไหมครับคุณพ่อ ได้ความหวานสดชื่น
ครับ
เฉลี่ยกินว่าเออวันหนึ่งอ่ะก็อย่าเกินสักแก้วอะไรประมาณนี้ แต่หลายคนคิดว่าอ๋อมันอยู่ในแก้วแบบนี้ดูดสบายๆไม่มีอะไรกินวันสองสามแก้วอ้วนแน่นอน เพราะมันทำให้ปริมาณเกินนั่นเอ งนะครับเรื่องราวก็กลับมาที่คำเดิมครับคุณพ่อปริมาณเกิน
ครับ ปริมาณอืม
เราต้องเราต้องควบคุมให้ปริมาณการกินน้ำตาลเหล่านี้เหล่านี้นะครับ กินให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอดี สุขภาพร่างกายของเราจะได้โอเค อยู่ในปริมาณที่ควบคุมได้จัดการได้จัดสรรได้นะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราสองพ่อลูกอยากเล่าให้ฟังครับ เกี่ยวกับเรื่องการกินความหวาน ความหวานนั้นสดชื่น แล้วมันก็มีประโยชน์ต่อจิตใจ แต่ต้องระวังเกี่ยวเรื่องปริมาณถ้ามากเกินไปก็อันตรายนะครับ ติดตามครับซีรีส์เรื่องยาวของเราการกินดีมีความสุข ไม่ว่าจะความสุขของตัวเองความสุขของครอบครัวและคนที่เรารัก ยังไงก็ต้องกิน แต่กินต้องรู้ด้วยว่ามันเกิดอะไรกับร่างกายของเราบ้าง เอาละครับ ตอนนี้หมดเวลาแล้วติดตามนะฮะซีรีส์เรื่องนี้ยังมีอย่างยาวๆกันเลยนะครับสำหรับครั้งต่อๆไปก็จะเป็นเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปด้วย ต้องติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาจากกันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ